คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อรายงานข่าวจริงที่เกิดขึ้นในประเทศ Italy โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เนื้อหามีความรุนแรงบางส่วน ในแคว้น Tuscany ประเทศ Italy ดินแดนที่สวยงามราวภาพวาด กลับกลายเป็นฉากอาชญากรรมสุดสะเทือนขวัญ เมื่อเจ้าหน้าที่พบกระเป๋าเดินทางใบหนึ่ง ภายในฟาร์มร้าง และข้างในนั้น คือร่างของหญิงสาวที่ถูกตัดหัว ผู้เสียชีวิตมีชื่อว่า Maria Denisa Paun หญิงสาววัย 30 ปีจากประเทศโรมาเนีย เธอเดินทางมา Italy เพื่อทำงานและสร้างชีวิตใหม่ในเมืองฟลอเรนซ์ เพื่อนร่วมงานระบุว่า เธอเป็นคนร่าเริง ยิ้มง่ายและรักอิสระ แต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2025 มาเรียหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โทรศัพท์ถูกปิด ไม่มีสัญญาณโซเชียลใด ๆ ครอบครัวและตำรวจเริ่มการค้นหาครั้งใหญ่ทั่วแคว้น Tuscany วันที่ 29 พฤษภาคม 2025 ชาวนาในเมือง Montecatini Terme ห่างจากฟลอเรนซ์ 25 ไมล์ พบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่สีเข้มในฟาร์มร้างใกล้ป่า กลิ่นเหม็นโชยออกมาอย่างรุนแรง และเมื่อเจ้าหน้าที่เปิดดู สิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนต้องผงะ ภายในคือร่างของหญิงสาว ถูกหั่นออกจากลำตัว ศีรษะถูกตัดและใส่ไว้ในถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง ทุกอย่างถูกจัดเรียงอย่างเยือกเย็น เหมือนคนที่รู้ว่าจะทำอะไร ผู้ต้องสงสัย Vasile Frumuzache อายุ 32 ปี ชาวโรมาเนียเช่นเดียวกัน ถูกจับไม่นานหลังพบศพ เขาสารภาพว่าได้ฆ่ามาเรียเพราะเธอข่มขู่ว่าจะเปิดเผยความสัมพันธ์ลับของทั้งคู่ ให้ครอบครัวและภรรยาของเขาทราบ ฟรูมูซาเคเล่าว่า เธอเรียกค่าไถ่ประมาณ 11,450 ดอลลาร์ เพื่อแลกกับการไม่บอกใคร เขาจึงโกรธจัดและลงมือฆ่าเธอในอารมณ์ชั่ววูบ จากนั้นใช้มีดตัดหัวและนำร่างไปซ่อนไว้ในฟาร์มร้างก่อนกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหตุการณ์นี้ทำให้สังคม Italy ตกตะลึง เพราะเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่โหดร้ายที่สุดในรอบ 10 ปีของแคว้น Tuscany และยังเปิดประเด็นร้อนเกี่ยวกับการนัดพบออนไลน์ และการแบล็กเมลทางความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นทั่วยุโรป ตำรวจ Italy ระบุว่า ฟรูมูซาเคอาจเกี่ยวข้องกับคดีอื่นที่คล้ายคลึงกันในอดีต ขณะนี้เขาถูกควบคุมตัวโดยไม่มีสิทธิประกันตัว และกำลังรอขึ้นศาลในเมืองฟลอเรนซ์ Maria Denisa Paun กลายเป็นสัญลักษณ์ของหญิงสาวที่ออกจากบ้านเพื่อแสวงหาอิสรภาพ แต่กลับต้องจบชีวิตด้วยความรุนแรงในต่างแดน คดีของเธอคือคำเตือนว่า ความไว้ใจเพียงเสี้ยววินาที อาจแลกด้วยชีวิต ขอบคุณที่ติดตามข่าวจากเรื่องแต่งเรื่องเล่า ถ้าคุณชอบข่าวจริง เหตุการณ์สยองและคดีลึกลับจากทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องจริงที่เราจะเล่าให้คุณฟัง